รายการ Pet Lover by Jerhigh วันนี้เราบุกมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเราจะมาตามหาบุคคลซึ่งมีความรักความเมตตากับสัตว์น้อยใหญ่ที่โดนทำร้ายและถูกทอดทิ้ง กับพระครูอ๊อดพระซึ่งผู้มีความเมตตา เดี๋ยวเราไปถามท่านกันดีกว่าค่ะ ว่าที่มาที่ไปในการช่วยเหลือเหล่านี้เป็นมาอย่างไร
อ่าถ้าอยู่ที่กุฏิเนี่ยค่ะทั้งหมดตรงเนี้ยค่ะคือสิบสี่ตัว แล้วก็จะมีอีกสองตัวที่เป็นน้องหมาบนดอยที่พระอาจารย์อุปการะลงมาค่ะ ก็แล้วพอน้องอยู่แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นนะตรงนี้นะคะน้องก็จะอยู่ตามหน้าวัดตามหลังวัดอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นตัวสีดำสองตัวชื่อเจ้าหลงกับเจ้าตูมค่ะ
เอากระเป๋าแล้วกันผมอันอันไหน
อาจารย์คะเจ้าทัพมันยังติดเสาอยู่เลยอ่ะ
อ๋อไม่เอาไม่เอา นั่งลงนั่งลงเร็ว ไข่เจียวเจียวนั่งลงกันไม่เอานั่งเจียว นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่เอาโม่นั่งลงก่อน นั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงดี นั่งลงดีเออ
ขออนุญาตให้พระอาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติวัดเจดีย์หลวง
จริงแล้วในวัดเจดีย์หลวงเนี่ยเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างจะยาวนาน ซึ่งก็เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าแสนเมืองมา ถือว่าเป็นกษัตริย์แห่งรัชกาลที่เจ็ดแห่งราชวงศ์มังราย ดังนั้นก็สร้าง ในยุคสมัยแรกๆเนี่ยสร้างระยะเวลาประมาณสิบปีสิบประมาณสักสิบห้าปีปัจจุบันนี้ก็อายุประมาณหกร้อยสามสิบกว่าปีแล้ว
คนที่อยากจะเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ค่ะจะมีกราบไหว้จุดไหนบ้างอะคะพระอาจารย์
วัดเจดีย์หลวงนี่ถือว่าเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองเชียงใหม่แล้วก็ถือว่ามีโบราณสถานสำคัญที่องค์พระธาตุเจดีย์หลวงนี่ถือว่าเป็นที่อยู่ด้านหลังเลยนะ เป็นองค์พระธาตุที่มีความใหญ่แล้วก็ถือว่าใหญ่ ที่สุดแห่ง อาณาจักรล้านนาซึ่งถือว่าเป็นเจดีย์ที่โบราณ แล้วก็ยังมีเรื่องของ เสาหลักเมืองเชียงใหม่ด้วยแล้วก็ยังมีพระนอนโบราณ ที่สำคัญที่สุดก็คือมีต้นไม้หมายเมืองต้นไม้เขาเรียกว่าต้นยางนาอีกจุดหนึ่งก็คือองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งถือว่าเป็นบูรพาจารย์ของพระสายกรรมฐาน อันนี้ก็ถ้ามาแล้วก็จะมีสถานที่สักการะอยู่พอสมควรอยู่
ค่ะให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าพระอาจารย์มีลูกศิษย์สี่ขากี่ตัวคะแล้วมีชื่ออะไรบ้าง
ครับ อ๋อตอนนี้เนี่ยประมาณสิบสามตัวสิบสามหรือสิบสี่ตัวนี่แหละนะจำไม่ผิดแต่จำได้ทุกตัวเจ้าทัพพี่ใหญ่สุดเลยแล้วก็เจ้าหยอง เจ้าหยองแหยงก็คือเจ้าหมูหยอง แล้วก็เจ้า เจ้าหมีเจ้าโดโด้เจ้าดุกดิกเจ้าไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียว เจ้าซูโม่ ซูโม่ด้วยสามตัวมาใหม่ก็คือเจ้าแพนด้าแล้วก็ใบเตยแล้วก็เต้าหู้แล้วก็จะมีอีกกลุ่มอีกหน้าวัดอยู่ที่เป็นหมาวัด
อืม ค่ะ
นะที่เลี้ยงไว้แต่เด็กๆแล้วก็ไปเฝ้าหน้าวัดก็คือเจ้าเจ้าเฉินหลง เจ้าเฉินหลงแล้วก็เจ้าตูม
แต่ละตัวมีชื่อต่างๆอันนี้พระอาจารย์ตั้งให้พวกเขาเองไหมคะ
ตั้งให้เองทุกตัวเลยเพราะว่ามีบางตัวที่เป็นชื่อเดิมที่เจ้าของเขาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวเขาก็เอามาให้ ก็เลยเป็นชื่อเดิม
แต่ละตัวค่ะอย่างน้องซูโม่ที่จะเห็นในคลิปเยอะๆหน่อยค่ะเขาเป็นน้องหมามีนิสัยอย่างไรคะพระอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วซูโม่เนี่ยถ้าเล่าประวัติของซูโม่เนี่ย เขาตอนก่อนที่ไปเจอเนี่ยเขามีพี่น้องอยู่สองตัวถ้ากลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเนี่ย หมาสองตัวนี้ยังมียังเจออยู่เนี่ยคิดว่าจะเอามาเลี้ยงทั้งสองตัว
ค่ะ
ทีนี้กลับมาก็เลยเหลือเจ้าซูโม่ตัวเดียว
อืม
ก็เลยว่าเออบุญวาสนาตัวนี้น่าจะมาอยู่กับเราก็เลยได้เอามาเลี้ยงนิสัยของซูโม่เนี่ยเขาเป็นหมาที่ชอบเล่น
ค่ะ
เขาชอบเล่นชอบให้คนจับชอบให้คนสัมผัสเนื้อสัมผัสตัว ดังนั้นเนี่ยแล้วสำคัญที่สุดคือเป็นหมาที่ค่อนข้าง friendly นะชอบอยู่กับคนเวลาคนจับแล้วเขาก็ชอบนอนนอนหงายท้องอะไรต่างๆใครแขกไปใครมาก็จะรักเขา
ค่ะ
แล้วก็นิสัยที่เห็นอยู่ตลอดคือชอบเที่ยว นั่นแหละชอบเที่ยวเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยยอมรับจริงว่าแทบจะออกไปเที่ยวทุกวันตอนแรกๆเนี่ยยังไม่มีป้ายชื่อแล้วก็ยังไม่มีเบอร์โทรที่คาดในคอไว้
ค่ะ
ตอนนั้นก็ประกาศหากันทั่วเชียงใหม่เหมือนกันไกลสุดนั้นเป็นกิโลเหมือนกันนะเดินทางพักหลังๆก็เลยมีญาติโยมนะพี่ปูเป้ที่ดูแล
ค่ะ
มาดูแล ก็เลยทำป้ายทำป้ายชื่อให้ตอนนี้ก็เลยพักหลังๆมารู้สึกว่าจะออกไปเที่ยวก็มีคนดักเอาไว้เพราะว่ายามหน้าวัดใครเห็นก็
ไม่
เวลาจะจะแอบออกไปเที่ยวก็รู้สึกว่ามีคน กระแอมใส่สักนิดนึงก็คอตกเดินกลับวัดอะไรต่างเขาจะเวลาใครก็ตามเวลาเห็นเขาจะออกไปเที่ยวเนี่ย ถ้าลองทักเขาสักนิดหนึ่งเขาจะเดินทางกลับเขาจะกลับวัดละ
กลับเลย
เขาจะไม่ไปต่อนะหลายครั้งที่พระครูอ๊อดไปบิณฑบาตแล้วไปเจอตรงสี่แยกไฟแดง ซูโม่เนี่ยไม่เจอท่านนะท่านเห็นตรงตรงเลี้ยวพอดีก็เลยเห็นซูโม่เขากำลังจะเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็เลยทักว่าซูโม่แค่นั้นแหละเดินคอตกเดินตามหลังเรากลับวัดอะไรต่างเนี่ย นิสัยของซูโม่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะน่ารัก
อื
น่าน่ารักใครใครก็จับใครใครก็เล่นได้ครับ
ม แล้วข้าวฟ่างแล้วก็แก๊งเยอรมันเชฟเพิร์ดที่เป็นสามไข่ล่ะคะ
ส่วนเจ้าไข่ต้มไข่ไข่ตุ๋นเนี่ยก็โยมก็ซื้อมาถวาย
อืม
นะพระครูอ๊อดก็รับไว้แล้วก็ ส่วนไข่เจียวนี่ก็หมามาจากอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
เอามาถวาย ดังนั้นใครเอามาถวายส่วนมากก็จะมีแต่ หมาฝรั่ง
ตัวไหนที่มีเรื่องราวหรือมี story ที่แบบโดนทิ้งหรืออะไรแบบนี้ไหมคะ
อ๋อมีเจ้าป๋องเจ้าป๋องกับเจ้าใบเตยเจ้าป๋องเนี่ยเขาเป็นหมาที่อายุเยอะแล้วแต่แววตาเขาจะน่ารักเขาน่าจะเป็นหมาที่ฟาร์มเขาเพาะ แล้วก็อายุเขามากเขาก็เลยเอามาปล่อยเจ้าป๋องเนี่ยเห็นแววตาเขาแล้วน่าสงสารเพราะว่า เขาเป็นหมาที่เจียมตัวมากเราพูดเสียงดังเนี่ยเขาก็จะเขาจะรีบวิ่งเข้ากรงกลัวว่าเราเนี่ยจะเอาเขาไปทิ้งอีก ดังนั้นพอพอครูอ๊อดเอามาตอนนั้นเนี่ยมีขี้หูขี้ตาเนี่ยเต็มไปหมด ก็เลยพอเอามาเนี่ยก็เลยได้รักษาเรื่องของโรคของหูแล้วก็ตัดขนในเล็บในซอกเล็บอะไรต่างก็มีแต่แผลแล้วขาก็บวมด้วยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะตัดขนตัดอะไรต่างก็ค่อนข้างน่ารักขึ้น นะสำคัญที่สุดก็คือว่าสภาพจิตใจเขาดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเป็นเป็นหมาที่ขี้ระแวง แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือ ใบเตยอันนี้เป็นหมาที่อยู่ในฟาร์มเหมือนกันเขาก็จะย้ายบ้าน พอจะย้ายบ้านก็เลยเขาก็เลยเห็นพระครูอ๊อดเนี่ยอยู่ในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆก็เลยบอกว่างั้นพระครูอ๊อดมันมีหมาตัวหนึ่งอยากให้พระครูอ๊อดไปดูหน่อย ก็เลยพระครูอ๊อดก็เลยให้ลูกศิษย์ไปดูแต่ลูกศิษย์เอามาเลย เนี่ยแหละพระครูอ๊อดก็เอาเมื่อเอามาแล้วก็เลี้ยงไว้
สุนัขตัวไหนคะที่อยู่กับพระอาจารย์มากที่สุดคะ
เจ้าหยองครับเจ้าหยองนี่เป็นหมาตัวแรกเจ้าหยองเนี่ยคือเป็นหมาพุดเดิ้ล เจ้าหยองเนี่ยเป็นหมาที่เลี้ยงหมาตัวอื่นมาทั้งหมดเลย จริงๆแล้วอายุเขาสิบปีละสิบกว่าปีละ ดังนั้นเขาก็จะเลี้ยงแม้กระทั่งเลี้ยงเจ้าเจ้าทัพด้วยตั้งแต่ตัวเขาเล็กๆตอนนี้เนี่ยเจ้าหยองเนี่ยกลายเป็นหมาที่ตัวเล็กที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหยองเนี่ยเขาจะเป็นหมาที่หวงหมาเด็กๆดังนั้นเนี่ยหมาหมาถ้าหมาตัวไหนเห่าเสียงดังเนี่ย เจ้าหยองก็จะเห่าเตือนละ
อ๋อ
ดังนั้นเขาก็เลยจะเป็นหมาที่ที่ควบคุมอยู่ที่ทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เป็นหมาที่เวลาตอนเช้าปล่อยมาปุ๊บเขาก็จะเข้าไปอยู่ในกุฏิ
อ๋อ
นะสองตัวที่ จะอนุญาตให้เข้ากุฏิได้คือมีเจ้าหยองกับซูโม่
ค่ะ
ซูโม่นี่ห้าม แต่ห้ามยังไงเขาก็ไม่ฟัง เพราะว่า เวลาพระเณรออกไปบิณฑบาตแล้วกลับมาเนี่ยไม่รู้แปลกยังไงไม่รู้เขาชอบไปดูพระเณรเนี่ยเอาของออกจากบาตร
แอบฉกไปไหมคะ
ไม่ฉกครับแม้กระทั่งมีหมูปิ้งมีไก่ทอดอะไรต่างเขาจะไม่ฉก
ขอให้ได้นั่งดูแบบนี้
ขอให้นั่งดูเฉยๆนั่งดูเสร็จแล้วก็เขาก็พระเณรเอาอาหารออกจากบาตรเสร็จแล้วก็เขาก็นอนอยู่แถวๆนั้น
มาถึงฟาร์มขนาดนี้
ต้องได้วัตถุดิบคุณภาพดีแน่ๆ
ไม่ Jerhigh two in one อร่อยคูณสอง
พวกเราเลือกมาให้แล้วอร่อยเข้ากันจริงๆ
คุณภาพครับสองมีสามสูตร
ลองเลย โจไฮโจไฮน้องมาชอบ
พระอาจารย์แล้วก็น้องเณรที่อยู่กับพระอาจารย์ค่ะมีวิธีการดูแลพวกเขายังไงบ้างคะ
การดูแลนี่สำคัญเพราะว่าหมาแมวเนี่ยถ้าเราดูแลเขาไม่ดีเนี่ยเขาหมายถึงเรื่องของ สุขภาพเรื่องของร่างกายและจิตใจเพราะว่าเราต้องดูแลอยู่สองส่วนก็คือเรื่องของร่างกายร่างกายนี่คือเรื่องของอาหาร เรื่องของอาหารเรื่องความเป็นอยู่แม้กระทั่งที่หลับที่นอนก็เหมือนกันตอนแรกๆเนี่ยก็คือ พยายามดูก็คือว่าเพราะว่าหมาแต่ละตัวมามาอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะมีลักษณะค่อนข้างอุปนิสัยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ตอนแรกๆมามามาอยู่แต่ละตัวเนี่ยเขาจะปรับตัวยังไม่ได้เขายังไม่รู้เลยว่าที่นอนเขายังไงเขาจะต้องอยู่ยังไงทุกวันเนี่ย พอบอกว่าเข้ากรงคำเดียวแค่นั้นแหละทุกตัวก็จะวิ่งเข้าไปว่าเขาจะอยู่กรงนี้แล้วเขาจะอยู่กรงนี้สองตัวกรงนี้หนึ่งตัวทุกตัวจะรู้หมดแล้วว่ากรงนี้เป็นของเขาแล้วก็เรื่องอาบน้ำเนี่ยก็ อาทิตย์ละครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้งหนึ่งส่วนตัวไหนที่ต้องการตัดเล็บต้องการตัดแบบพิเศษนะก็จะไปที่ร้านแล้วส่วนเรื่องอาหารนี่ก็จะ ตอนเช้าเนี่ยจะให้อาหารมื้อที่หนึ่ง นะเป็นอาหารเป็นอาหารแบบเป็นเม็ดอาหารเม็ดสำเร็จรูป แล้วก็ช่วงตอนเย็นนี่ก็จะเป็นอาหารเม็ดที่ผสมกับ พวกไก่บดพวกตับบด
อันใหญ่เลยดีกว่าครับ
อะไรอ่ะพี่อ่ะ
อันนี้เลยครับ อุ้ยอุ้ยโห
อ่าไอ้นี่ใบเตยเพิ่งช่วยมาค่ะ ไม่ให้นั่งลง
นั่งลงก่อนซูโม่คอย
โอ้โหสมอโดนแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
คอยดีๆเร็วๆซูโม่
มาแล้ว มาแล้ว
มานี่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  เอานั่งลงก่อนนั่งลงดีๆคอยก่อนเร็วๆทำยังไงซูโม่ โอ้ดิกนั่งแล้วเหรอ พี่โดล่ะพี่โดขอมือยัง ใช่ค่ะซูโม่จะอยู่แบบนี้ตลอดเลย ไก่หอมมากเลยค่ะคือคืออย่างอย่างพวกหนูอะค่ะหนูมาวัดเงี้ยหนูก็จะซื้ออาหารขนมมาให้น้องๆ
ค่ะ
แต่ว่าคือเราเคยซื้อแบรนด์อื่นๆอะมันไม่ได้กินมีกลิ่นแบบนี้มันไม่ได้หอมแบบนี้ อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนคอยังไงลูก ไข่ต้มนั่งลงดีๆ นั่งลงหรือยัง
เอ้ย ป๋องเก่งจังเลยลูก
บางทีอะค่ะเวลานักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยหนูซื้ออาขนมอย่างอื่นมาให้น้อง
ค่ะ มาให้ค่ะ
ก็จะให้พี่ๆนักท่องเที่ยวที่เขาแบบชอบเล่นกับน้องหมาเอาให้เขาแล้วเขาก็จะแบบให้เด็กๆแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ
นั่งลงก่อนพี่ดิ๊ก
ใช
ไข่ต้มนั่งลงหรือยังลูก
่ ค่ะ
พี่ปูเป้ พี่เลี้ยงคนสวย confirm ว่าหอมและอร่อยโดนใจน้องๆขนาดนี้ ของดีก็ต้องขอบอกต่อกันหน่อยละค่ะ กับ Jerhigh Chicken Breast Slice ขนมสุนัขที่ดีต่อสุขภาพ ทำจากเนื้ออกไก่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรตีนสูง ไขมันต่ำ ใช้วัตถุดิบ Human Grade เทียบเท่ากับอาหารของมนุษย์ ไม่มีสารปรุงแต่ง หอมอร่อยโดนใจน้องหมาทุกตัว เห็นน้องๆแก๊งนี้ อร่อยถูกใจ พวกเราทีมงานก็ happy สุดๆไปเลยละค่ะ
เราตื่นเช้ามาเนี่ยประมาณหกโมงเช้าจนถึงแปดโมงก็จะปล่อยให้เขาอิสระได้วิ่งเล่นแล้วก็ประมาณแปดโมงก็เรียกเด็กๆเข้ากรงแล้วก็จัดอาหารให้แล้วก็เปิดพัดลมแล้วก็ให้นอนแล้วทีนี้ก็ก็จะลากยาวไปถึงประมาณบ่ายสามโมง
ค่ะ
พอบ่ายสามโมงก็ ก็จะปล่อยให้เด็กๆออกมาแบบนี้แหละที่เห็นแบบนี้แหละเพราะว่า พอเด็กๆมาแล้วก็จะได้วิ่งเล่นได้ผ่อนคลายได้เจอผู้คนได้อะไรต่างๆ
ค่ะ
แล้วประมาณหกโมงเย็นก็ กลับเข้ากินข้าวแล้วก็นอนจะเป็นลักษณะแบบนี้เรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยก็สำคัญเพราะว่าเชื่อว่าถ้าสุขภาพจิตใจเขาไม่ดีเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นหมาที่ค่อนข้างจะมีความระแวงแต่ก็เวลาเราดูแลเนี่ยส่วนมากนอกจากเราให้อาหารเขาแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือการได้สัมผัสถ้าเราจะแสดงความรักเนี่ยเขาจะไม่ไม่เหมือนกับคนก็คือเราพูดนี่อาจจะพูดเสียงเบาๆแต่สำคัญที่สุดคือเขาชอบให้เราสัมผัสดังนั้นสังเกตเห็นว่าเวลาถ้าเห็นเรามาจากไกลๆเขาจะวิ่งเดินมาแล้วก็ให้เราสัมผัสตัวเขาจับตัวเขาอย่างนั้นอย่างนี้แค่นั้นเขาก็พอใจมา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 
ค่ะ
มีมีมีดุกดิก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 จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอมาจริงเหรอไอ้ดุกดิกนะ ดุกดิกมานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงแล้วคุยกับหลวงพ่อก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงก่อนเออนั่งลงงามๆ เป็นคนสวยต้องนั่งลงงามๆลูกเด็กเร็ว เออเนี่ย ขนเงา โดโด้ด้วยเอาโดโด้จับมือโดโด้อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงก่อนเร็ว นั่งลง โดโด้เนี่ยจะรักษาหูเขาดีหูเขาสวยสวยเวลานกเข้าใกล้กรงไม่ได้ฟ้องฟ้องฟ้องใครทำอะไรไม่ได้ดังใจก็ฟ้องอันนี้ขี้ฟ้อง
อ๋อหมาฟันสวยมาก
เพราะมีจอไฮเดนทิชู
ขัดทุกวันฟันสะอาดปากหอมมาก
จอไฮเดนทิชูคานาพิเศ
เฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่น จอไฮจอไฮน้องมาชอบ
ค่ะแล้วนอกจากสุนัขอะค่ะ พระอาจารย์ยังมีสัตว์ชนิดอื่นไหมคะ
โอ้โหเยอะเลยกุฏิพระครูอ๊อดนี่เฉพาะกุฏิพระครูอ๊อดนี่ก็ไม่ใช่แค่หมาอย่างเดียวแต่ก็มีแมวด้วยแมวเนี่ยส่วนมากเขาจะมาทิ้งเราก็จะมีกรงไว้ข้างบน แล้วก็เราก็ปล่อยเขาอิสระแล้วก็มีอาหารไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนกนี่ก็จะเป็นพวกนกพวก sun conure พวก green cheek lovebird เพราะว่าส่วนมากโยมที่เขาเลี้ยงไว้ในคอนโดแล้วเขาเลี้ยงต่อไม่ได้ย้ายบ้านเขาก็เอามาถวายไว้แล้วก็มีวัวควายที่ไถ่ไว้วัวควายเนี่ยก็จะมอบให้ วัดป่าดานพิรมไปดูแล
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็คือมีช้าง นะช้างนี่ก็อาตมาภาพมีช้างอยู่ ยี่สิบสามเชือก ก็คือเริ่มไถ่ช้างตั้งแต่ปี ปีหกสี่
สี่
ดังนั้นช้างยี่สิบสามเชือกเนี่ยมีอยู่เชือกหนึ่งที่ เป็นช้างที่เคยฆ่าคนมาอยู่เก้าศพ อันนี้หนึ่งเชือกแล้วก็เขาทำร้ายผู้คนอีกจำนวนหลายคน สำคัญที่สุดคือเขาเป็นช้างที่ใช้แรงงาน อยู่ในกลุ่มของช้างลากไม้ ลากไม้นี่ก็หมายความว่าเขาจะไปไปลากไม้ในอุตสาหกรรมป่าไม้ของรัฐบาล แล้วก็เป็นรากไม้ของยางพาราบ้างต้นไม้ที่อยู่ทางใต้ต่างๆบ้าง ก็เลยทีนี้เนี่ยเราเห็นถึงความยากลำบากของ ของของช้างนี่แหละก็เลยเริ่มไถ่ช้าง ก็คือเราอยากช่วยช้างที่เขารู้สึกว่าลำบาก
อืม
ใจหนึ่งก็คือเราเป็นคนรักรักช้างด้วย ดังนั้นเราเราเป็นคนรักสัตว์รักช้างหมูหมากาไก่เราเป็นคนรัก เนี่ยเราก็เลยว่า เราพอที่จะมีกำลังในการช่วยเราก็เอออยากจะช่วยเขาอย่างนั้นอย่างน้อยก็ให้ให้ชีวิตเขาดีขึ้น
อยากจะขอสอบถามอะค่ะว่าทำไมถึงต้องเป็นชื่อช้างตระกูลแสนคะ
ครับเพราะว่าช้างตระกูลแสนเนี่ยก็จะมีคำว่าแสนอยู่ทุกเชือกเพราะว่าช้างเชือกแรกก็คือพายพลแสน พลแสนแสนเขื่อนแสนเมืองแสนชัยแสนดีแสนล้านคมแสน แล้วก็คำแสนบุญแสนแล้วก็คุณแสนแสนสุขแล้วก็แสนหลวงแล้วก็มีแสนรู้แสนรัก นะแล้วก็ไล่มาเรื่อยแสนไพร แล้วก็เชือกสุดท้ายนี่ก็เป็น เป็นเป็นแม่ช้างก็คือแสนเดือน
ค่ะ
นะแสนเดือนแสนเดือนแล้วก็มีแสนเดือนแสนดาวแสนเดือนแสนดาวด้วยนะมีอยู่รวมแล้วก็ยี่สิบสามเชือกเพราะว่าชื่อทุกเชือกในพระครูอ๊อดจะเป็นคนตั้งให้เราก็เปลี่ยนชื่อเพราะว่าเรามองว่าชีวิตเขาได้เกิดใหม่
อืม อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็เห็นพระอาจารย์มีทำร่วมกับมูลนิธิที่ช่วยเหลือช้างอะค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อครับ ทุกวันเนี่ยอาตมาภาพ พยายามทำเรื่องของกู้ภัยช้างด้วย อย่างเช่น กู้ภัยช้างเนี่ยหมายถึงว่าเวลาช้าง เกิดเจ็บป่วยเกิดตกมันเกิดได้รับความลำบากตามที่ต่างๆในในเขตจังหวัดเชียงใหม่อาตมาภาพก็จะมีลูกศิษย์ที่เป็นกู้ภัยแล้วก็มีรถพร้อมที่จะไป support ดูแลอันนี้คือเขาเรียกว่ากู้ภัยช้างและประการที่สองก็คือช้างกู้ภัยช้างกู้ภัยนี่ก็เวลาที่น้ำท่วม เวลาเกิดไม้ล้มทับถนน เราก็สามารถที่เอาช้างเนี่ยไปฉุดไปลากไปดันต้นไม้นั้นออกได้นี่แหละ ตอนนี้เนี่ยอาตมาภาพได้
ค่ะ
ได้ทำผ้าป่าเรื่องอาหารหมาแมวจรเนี่ยได้ระดมพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พืชผักต่างๆเอาไปแจกน้ำท่วมสิ่งหนึ่งที่ไม่เคย ไม่เคยทิ้งแล้วก็คือว่า เรื่องของอาหารอาหารหมาแมว
ค่ะ
ตั้งแต่น้ำท่วมเป็นต้นมาเนี่ยน่าจะนับพันกระสอบได้ละตอนนี้อาตมาภาพก็เลยจัดเรื่องของ
อืม
ผ้าป่าเพื่ออาหารหมาแมวจรเพราะว่าเท่าที่ได้ได้สอบถามมูลนิธิต่างๆที่เขาดูแลหมาจรต่างๆใช้แต่ละครั้งเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยหลายร้อยกระสอบเหมือนกันอย่างน้อยเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยอย่างน้อยไม่มากก็น้อย
อืม ประชาชนนะคะอยากจะร่วมทำพระป่าอาหารสัตว์นะคะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
คือจริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยากช่วยหมาแมวหรือว่าสัตว์ชนิดไหนก็ตามเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาร่วมบุญกับพระครูอ๊อดก็ได้ แต่นั้นพระครูอ๊อดเนี่ยทำให้ดูเพื่อให้เป็นโมเดล เพื่อหลายๆคนจะเอาไปต่อยอดได้ครับแล้วก็เพราะว่าทุกวันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า สื่อต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของสวัสดิภาพของสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมาแมวก็ดีสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กต่างๆก็ดี ดังนั้นก็คือเราสามารถที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือสัตว์ได้
ล่าสุดค่ะมีข่าวเรื่องสุนัขร็อตไวเลอร์สี่ตัวที่ถูกทิ้ง
อ๋อ วันนั้นเนี่ยคือเห็นในในโลกอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่ามีสุนัขถูกทิ้งกลางป่า แต่เรารู้ว่านั่นคือหมาร็อตไวเลอร์เราบอกเอ้าอันนี้หมาร็อตไวเลอร์เนี่ยแต่เรารู้ว่า เขาทิ้งไว้ที่ไหนเพราะว่าเขาบอกว่าหมามันอยู่ที่นี่ที่นี่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอเขาได้เข้าไปเนี่ยดีแต่ว่าหนึ่งก็คือเราค่อนข้างจะเป็นเป็นคนที่ รู้ว่าวิธีที่จะเข้าหา พวกสุนัข แบบนี้แบบนี้เนี่ยเข้าหายังไงก็เลยพยายามยืนอยู่ตรงนั้นวนอยู่ตรงนั้นแหละ ใช้เวลานานเหมือนกันเอาอาหารให้กินบ้างให้เขาเห็นว่า
ค่ะ
เราเนี่ยไปแล้วเนี่ยไม่เป็นภัยต่อเขานะ แล้วก็เวลาเขาเดินมาเราก็เอาอาหารใส่มือแล้วให้เขากินบ้างนั่งบ้างลูบบ้างจับบ้างอยู่นั้นแหละ จนวันนั้นกลับมาเนี่ยประมาณสี่ทุ่ม ดีแต่ว่าวันนั้น เราสามารถที่จะ อของดีอาร์ตเนี่ยนะ ที่ของอำเภอดอยสะเก็ดที่ถือว่าเป็นศูนย์พักพิงของหมาจรจัดแมวจรจัดเนี่ยเขาก็ได้เอารถแล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆไปช่วยแล้วออกมาได้
อืม
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าสุขภาพดีขึ้นทั้งสี่ตัวแต่ก็ยังมีความเป็นห่วงในเรื่องของ
ค่ะ
ภายในของเขาอยู่แต่ก็พยายามที่จะติดตามแล้วก็ให้การช่วยเหลืออยู่
กรณีของร็อตไวเลอร์ทั้งสี่ตัวค่ะมีความเป็นมายังไงอะคะทาง รีอาร์ค เลยเข้าไปช่วยเหลือ
ก็เริ่มแรกจากจากโพสต์ในใน Facebook ก่อนนะครับ แล้วก็ท่านพระครูก็ให้น้องๆประสานมา ปรึกษากันว่าเราจะทำอะไรได้บ้างไปช่วยยังไง ก็จะมีทีมของวัดขึ้นไปก่อน แต่ว่าขึ้นไปแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่ยังกลัวหมาอยู่กลัวกลัวเด็กตัวโต เราก็เลยขึ้นไปสมทบกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่ยากมาก ไม่ยากมากครับ เพราะเขารวมกลุ่มกันเขาเกาะกลุ่ม อยู่กลางกลางป่าที่มีน้ำอยู่ริมน้ำเลย นอนอยู่ตรงนั้นเลย แรก ๆที่ไปเจอก็คือตกใจกลัวเห่า คือไม่ไม่ใกล้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มพระก็เริ่มให้อาหารครับตัวเมียจะดุ ค่อนข้างดุ
อืม
ตอนนั้นน่าจะป้องกันฝูงด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ลูกน้อยเนี่ยก็คืออุ้มได้อุ้มได้เลยเพราะเขาเขาเจ็บข้อสะโพก
อืม อ๋อ
เขาไม่ไม่ค่อยไปไหน
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะเอ่อทาง ดี อาร์ พาน้องๆมาดูแลอะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็มาทำแผลกันกันครับคืนคืนแรกเราก็ทำแผลกันเลย เพราะว่าหนอนเยอะ มีหนอนมี มีเรื่องเป็นไข้เรื่องอะไรด้วยครับ ตัวที่อ่อนแอแล้วก็เริ่มกันคืนนั้นเลย พอพอ ต่างคนก็ต่างบอกว่า ต้องไปเลย พระก็บอกว่าต้องไปเลยเราก็ต้องไปเลย เราจะไม่ปล่อยให้เขานอนค้างอีกหนึ่งคืนก็เลย เป็นที่มาของการช่วยเหลือแบบเร่งด่วน ครับ
ตอนที่ก่อนพบเขาคาดว่าเขาอยู่บนนั้นมานานแค่ไหนแล้วคะ
จากคำบอกเล่าของกู้ภัยที่ไปที่ไปรับผู้ป่วยห้าวัน เขาเจอมาห้าวันแต่ว่าน่าจะก่อนหน้านั้นเพราะว่า กระสุนที่ฝังเนี่ยเป็นเริ่มเป็นพังผืดละเริ่มเกาะละแต่ว่าตัวหนอนก็เริ่มแก่ละ น่าจะเกินห้าวัน
และณตอนนี้ค่ะน้องเป็นยังไงบ้างคะทั้งสี่ตัว
ตอนนี้ก็ฟื้นฟูดีนะครับฟื้นฟูดีจิตใจดีละนะครับเหลือแต่ร่างกาย กับโรคประจำตัวข้อสะโพกบ้าง มดลูกอักเสบนี่ยังกำลังกำลังดูอยู่นะครับตอนนี้เจอ กระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะครับก็ค่อยๆให้ยาแบบเป็นการเยียวยาทางยาละและทางใจนี่ได้ละ
พี่บัณฑิตทราบไหมคะว่า น้องมาจากไหนหรือว่ากลุ่มใดเป็นคนเอามาทิ้ง
จากคำบอกเล่านะครับน่าจะเป็นฟาร์มเพราะหมาเชื่องหมาเป็นหมาดีหมดเลยน่าจะเป็นฟาร์มที่ที่เลี้ยงกันดีพอสมควรไม่มีเห็บหมัด
แล้วหลังจากนี้ค่ะน้องๆรักษาตัวพักฟื้นแล้วน้องๆจะไปอยู่ที่ไหนก่อนนะคะ
เบื้องต้นก็พักพิงที่มูลนิธิก่อนนะครับแล้วก็ประสานกับท่านพระครู อ๊อดนะครับว่าจะสกรีนบ้านจะต้องเป็นบ้านที่มีความพร้อม ทั้งสถานที่แล้วก็การดูแลรักษาด้วยเวลาเจ็บป่วยต้องพร้อมพอสมควรเพราะว่าเขาตัวโตครับเขาจะมีค่าใช้จ่ายที่ที่โตกว่าตัวเล็ก
พระอาจารย์ได้อะไรจากการช่วยเหลือสัตว์เหล่านี้บ้าง
คือได้ความสุขครับสองอย่างที่พระครูอ๊อดจะทำอยู่ตอนคือพระครูอ๊อดทำด้วยความรักและความเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยเรารักอย่างเดียวแต่เราไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจ เรื่องของสิงสารสัตว์ไม่เข้าใจเรื่องของอารมณ์ไม่เข้าใจเรื่องพฤติกรรมไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ยากมาก ดังนั้นเนี่ยคือเราทำอะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งคือให้เรารักก่อน เชื่อว่าถ้าเรารักอย่างเช่นเรารักหมาแมวเนี่ยเราก็จะรู้ว่าความรักเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยความเข้าใจ ดังนั้นสุนัขทุกตัวหมาแมวทุกตัวเนี่ยแทนที่เขาจะดุเนี่ยถ้าเราเข้าใจอุปนิสัยเขาแล้วเข้าใจวิธีการเลี้ยงและดูแลเขา นั่นแหละคือสิ่งที่ จะทำให้ชีวิตเขามันดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยคือตอบได้สั้นๆก็คือว่าเรามีความสุขที่ได้ช่วยชีวิตชีวิตหนึ่งแม้จะเป็นชีวิตของสัตว์ก็ตามอย่างน้อยทำให้ชีวิตเหล่านั้นถึงเขาจะเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามอย่างน้อยก็ขอให้เขาได้กินอิ่มได้อยู่กับคนที่เขารักรู้สึกว่ามีความปลอดภัยในชีวิตเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแทนที่เขาจะ เจ็บป่วยแล้วเป็นสุนัขข้างถนนไม่มีใครดูแลอย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ดูแลเขา อย่างน้อยเพราะว่าชีวิตของสุนัขนี่แค่สิบกว่าปีเอง ดังนั้นเนี่ยแค่เราได้ช่วยเขาในภพชาติหนึ่งเนี่ยเราคิดว่ามีความสุข ดังนั้นเนี่ยอาตมาภาพคุยเสมอว่า ถ้าเราเลี้ยงเขาดีแล้วดูแลเขาดีทุกอย่างแล้ววันใดวันหนึ่งถ้าเขาจากเราไปด้วยความชราภาพด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อยเดียวเพราะว่าเราได้ช่วยชีวิตเขาได้ดีที่สุดแต่เราจะเสียใจที่สุดคือว่าเขาอยู่กับเราแล้วเราดูแลเขาไม่ดี อาหารก็เลี้ยงเขาไม่ดีเวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ดูแลเขาอันนั้นคือความน่าเสียใจง่ายๆก็คือเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราได้ได้ทำแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สอนเราก็คือคำว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอันนี้แหละคำว่าโลกก็คือ ชาติที่เขาได้เกิดขึ้นมาก็คือเขาเกิดขึ้นมาได้เป็นหมาได้เป็นแมวได้เป็นนกได้เป็นหนูอันนี้แหละเขาเรียกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกดังนั้นถ้าเรามีธรรมอันนี้เนี่ยเชื่อว่า วงล้อแห่งธรรมวงล้อแห่งความสุขวงล้อแห่งสันติภาพวงล้อแห่งความสงบสุขเนี่ยมันเกิดขึ้น แค่นั้นเอง
เป็นไงกันบ้างล่ะคะกับความน่ารักของลูกศิษย์สี่ขาของพระครูอ๊อดที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารที่เราเอามาฝากเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูสัตว์ใหญ่อย่างช้างกันบ้างว่าช้างแห่งบ้านช้างตระกูลแสนที่พระครูอ๊อดท่านได้ให้ความเมตตาช่วยเหลือมานั้นจะมีความเป็นอยู่อย่างไรตอนนี้พวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะก่อนจากกันขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รายการ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ